สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเอ่ออนุกรมหรือ number series กันนะครับ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะเจอโดยเฉพาะเวลาเตรียมตัวสอบภาคกของอปทใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นหัวข้อที่ออกสอบประจำเลย
วันนี้เราก็เลยจะมาเอ่อเจาะลึกกันหน่อย จากข้อมูลที่เรามีก็คือดูตั้งแต่พื้นฐานเลย ไปจนถึงเทคนิคเลยว่า เอ๊ะมันคืออะไร แล้วเราจะทำข้อสอบพวกนี้ได้เร็วๆ แม่นๆ ได้ยังไง
ค่ะ จริงๆ แล้วอนุกรมมันก็คือชุดตัวเลขนี่แหละค่ะ ที่มันเรียงกันแบบมีระเบียบมีกฎอะไรบางอย่างซ่อนอยู่
อือหือ
หัวใจสำคัญเลยก็คือ เราต้องหากฎเกณฑ์นั้นให้เจอให้ได้ค่ะ เพื่อจะได้รู้ว่าตัวเลขต่อไปคืออะไร หรือตัวที่หายไปคือตัวไหน
ครับผม งั้นเริ่มจากแบบง่ายสุดก่อนเลยไหมครับ ที่แบบเห็นปุ๊บอาจจะพอนึกออกเลย
ได้เลยค่ะ
คือแบบที่มันบวกเพิ่มไปเรื่อยๆ เท่า ๆกัน หรือลดลงเท่า ๆกัน หรืออาจจะเป็นคูณหารด้วยเลขเดิม
ถูกต้องค่ะ แบบนั้นเราเรียกว่าอนุกรมเลขคณิตกับอนุกรมเลขาคณิต
ๆ ครับ
ถ้าเป็นเลขคณิตอย่างเช่นเอ่อห้าแล้วก็แปด สิบเอ็ด สิบสี่ แล้วก็ถามตัวต่อไป
อ๋อ อันนี้เห็นชัดเลยมันบวกทีละสาม
ใช่ค่ะ บวก สาม ไปเรื่อยๆ งั้นตัวต่อไปก็คือ สิบสี่ บวก สาม ก็เป็น สิบเจ็ด
โอเค
ส่วนอีกแบบเรขาคณิต เช่น สอง สี่ แปด สิบหก แล้วก็ถามตัวถัดไป
อันนี้ก็คูณสอง
แม่นแล้วค่ะ คูณ สอง ตลอดเลย ตัวต่อไปก็ สิบหก คูณ สอง ได้ สามสิบสอง ค่ะ สอง แบบนี้คือพื้นฐานมาก ๆ เลย
ครับครับ ก็ดูตรงไปตรงมาดีนะครับ เหมือนเป็น warm up แต่เอาจริงๆ ข้อสอบมันคงไม่ได้มีแค่นี้แน่ ๆ ใช่ไหมครับ มันน่าจะมีแบบที่ซับซ้อนกว่านี้
มีแน่นอนค่ะ บางทีมันไม่ได้เรียงกันตรงๆ แบบนั้น อาจจะมาเป็นแบบที่เราเรียกว่า แบบสลับตำแหน่ง
สลับตำแหน่งยังไงครับ
คือเหมือนมีอนุกรมสองชุดซ่อนอยู่ในแถวเดียวกันเลยค่ะ ลองดูตัวอย่างนี้นะคะ สาม เก้า สี่ สิบหก ห้า แล้วก็ อืม
อืมสามเก้าสี่สิบหกห้า ตัวเลขมันดูกระโดดกระโดดนะครับ ไม่ได้เพิ่มหรือคูณคงที่
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเราลองเอ่อแยกมองเฉพาะตำแหน่งคี่ดูนะคะ มี สาม สี่ ห้า
อ๋อสามสี่ห้านี่มันบวกทีละหนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วลองดูตำแหน่งคู่บ้าง มี เก้า สิบหก แล้วก็ตัวที่เราหาอยู่
เก้าสิบหก เอ๊ะเก้านี่คือสามกำลังสอง สิบหกก็สี่กำลังสอง
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะฉะนั้นตัวต่อไปในตำแหน่งคู่ก็น่าจะเป็น
ห้ากำลังสองก็คือยี่สิบห้า
ใช่เลยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ คือแบบสลับ คือเอาอนุกรมง่ายๆ สองชุดมาผสมกัน มันก็เลยดูซับซ้อนขึ้น
โห เข้าใจแล้วครับ คือต้องมองแยกชุดกันเหมือนมองสองชั้นเลย แบบนี้น่าสนใจมาก แสดงว่าบางทีคำตอบมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขตรงๆอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ บางทีมันซ่อนลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งเลย
ยังไงครับ มีแบบอื่นอีกเหรอครับ
มีค่ะ เรียกว่าอนุกรมผลต่าง คือตัวเลขในแถวเนี่ยอาจจะไม่ได้สัมพันธ์กันโดยตรง แต่ว่าผลต่างระหว่างตัวที่อยู่ติดกันต่างหากที่มันเรียงกันเป็นรูปแบบ
ผลต่าง
ค่ะ ลองดูตัวอย่างนี้นะคะ สอง หก สิบสอง ยี่สิบ สามสิบ แล้วก็
สอง หก สี่สอง ยี่สิบ สามสิบ อืม ดูเผินๆ ก็ยังไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะครับ
ลองหาผลต่างดูค่ะ เอาตัวหลังลบตัวหน้า
โอเค หกลบสองได้สี่ สิบสองลบหกได้หก ยี่สิบลบสิบสองได้แปด สามสิบลบยี่สิบได้สิบ
เห็นอะไรไหมคะ ผลต่างคือ สี่ หก แปด สิบ
อ๋อ ผลต่างมันเพิ่มทีละสองนี่เอง สี่ หก แปด สิบ
ใช่แล้วค่ะ แสดงว่าผลต่างตัวถัดไปก็ต้องเป็น สิบ บวก สอง คือ สิบสอง
เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราหาก็คือเอา สามสิบ ไปบวกกับผลต่างตัวต่อไป คือบวก สิบสอง ได้ สี่สิบสอง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เหมือนเราต้องแกะเปลือกมันออกมาอีกชั้นหนึ่งถึงจะเจอรูปแบบ
โอ้สุดยอดเลยครับ แสดงว่าเทคนิคคือต้องมองหลาย ๆ แบบหลาย ๆ ชั้น
ใช่ค่ะ คือพอเห็นโจทย์ปุ๊บ ลองมองเร็วๆก่อนว่าเป็นเลขคณิต เรขาคณิตง่ายๆไหม
ครับ
ถ้าไม่ใช่ลองหาผลต่างดู หรือดูอัตราส่วนก็ได้ค่ะ
แล้วก็เรื่องเลขยกกำลังอย่างตัวอย่างแบบสลับตะกี้ก็สำคัญเนอะ
สำคัญมากค่ะ ต้องมองหาเลขยกกำลังเสมอ แล้วก็อย่าลืมว่ามันอาจจะเป็นแบบสลับ หรือเป็นแบบผลต่างซ้อนกันอีกทีก็ได้
อืม เข้าใจแล้วครับ พอจะสรุปเทคนิคได้ไหมครับว่าควรเริ่มยังไงดี
ก็คืออย่างแรก แยกประเภทให้เร็ว เลขคณิต เรขาคณิต หรือแบบผสม
ครับ
สอง ลองหาผลต่างหรืออัตราส่วนทันที
อือหือ
สาม มองหาพวกเลขยกกำลัง สี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือลูกบาศก์
ครับ
แล้วก็ สี่ ระวังพวกแบบสลับ หรือแบบที่มันซ้อนๆกันอย่างผลต่างเมื่อกี้ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ
การฝึกมองบ่อยๆ นี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ มันจะทำให้เราชินกับรูปแบบต่างๆ
ผมว่าการฝึกมองหารูปแบบพวกนี้บ่อยๆ เนี่ย นอกจากจะช่วยเรื่องสอบแล้ว มันเหมือนช่วยฝึกเอ่อทักษะการคิดวิเคราะห์ไปด้วยเลยนะครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ
คือมันทำให้เรามองหาความเชื่อมโยง หาโครงสร้างที่มันซ่อนอยู่ได้ดีขึ้น แม้แต่ในเรื่องอื่นๆ ในชีวิตประจำวัน
ใช่เลยค่ะ หัวใจของมันคือการฝึกสังเกต ค้นหารูปแบบ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญมากจริง
โอเคครับ สรุปวันนี้เราได้เห็นภาพรวมของอนุกรมแบบต่างๆ ไปพอสมควรเลยนะครับ ตั้งแต่แบบพื้นฐานเลขคณิต เรขาคณิต ไปจนถึงแบบที่ซับซ้อนขึ้นอย่างแบบสลับ แล้วก็แบบผลต่าง
ๆ ค่ะ แล้วก็เห็นแนวทางการวิเคราะห์ด้วย
ใช่ครับ ทีนี้ก่อนจะจบมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ไหมครับ
อืม ก็อยากจะลองชวนคิดต่อนิดนึงค่ะ ว่านอกเหนือจากรูปแบบที่เราคุยกันไปวันนี้เนี่ย พวกบวก ลบคูณหารยกกำลังหรือดูผลต่างแล้ว
ครับ
มันมีความเป็นไปได้ไหมคะว่าลำดับตัวเลขบางชุดเนี่ย มันอาจจะซ่อนความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์แบบอื่นที่มันซับซ้อนกว่านั้นเข้าไปอีก
แบบอื่นเช่นอะไรครับ
เช่น อาจจะเกี่ยวกับลำดับของจำนวนเฉพาะ หรืออาจจะเกี่ยวกับค่า factorial ในรูปแบบที่เราอาจจะนึกไม่ถึงตอนแรก
โห น่าสนใจมากครับ
ค่ะ เป็นไปได้ไหมที่กฎเกณฑ์มันจะซับซ้อนกว่าที่เราเห็นในตัวอย่างง่ายๆ พวกนี้ ลองเก็บไปคิดดูเล่นๆค่ะ
ได้เลยครับ เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกนะครับ เป็นประโยชน์มากเลย
ยินดีค่ะ
แล้วก็สำหรับทุกท่านลองเอาเทคนิควันนี้ไปใช้กับโจทย์ตัวอย่างง่าย ๆ ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีดูนะครับ หนึ่ง สี่ เก้า สิบหก ยี่สิบห้า ตัวต่อไปคืออะไร ลองคิดกันดูนะครับ